สวัสดีครับฟูจิครับ เพื่อนๆเคยเห็นผู้หญิงร่างบางๆผอมๆแต่กินข้าวชามยักษ์ ใหญ่พอๆกับผู้ชายกินเจ็ดคนชามแบบนี้เลยนะเพื่อนๆมันเข้าไปอยู่ในกระเพาะได้ไงเขามีเคล็ดลับกินเท่าไหร่ไม่อ้วนได้ไง ดูแล้วจะตกตะลึงผมเกิดมาเพิ่งเคยเห็นไปดูกันเลย
เธอสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร แต่น้ำหนักแค่ สี่สิบห้า กิโล มีหุ่นเป็นแบบโมเดลนางแบบเลย กินพาเฟ่ยักษ์ เทมปุระยักษ์ ชีสทักกะคาราบี้สำหรับ ห้า คนกินได้คนเดียวอย่างสบาย ขอดูหน้าหน่อยได้ไหม ขอโทษค่ะ พอดีฉันมาออกรายการแบบไม่บอกแม่ค่ะ วันนี้มาท้ากินที่ร้านของคุณลุง วันนี้ต้องกินเกี๊ยวซ่า สาม จานยักษ์บวกกับไก่ทอดโปะด้วยไข่เจียวยักษ์บวกกับแกงกะหรี่ยักษ์ หมูชุบแป้งทอด และบวกกับโอ้ เบลเลอร์เลย ดูสิครับว่าเยอะขนาดนี้เมื่อเทียบกับหน้าของเธอ ใหญ่เบ้อเร่อเลยวันนี้กินไหวไหมเนี่ย มาดูกัน ก่อนอื่นซัดเกี๊ยวซ่าไปหมดก่อน เกี๊ยวซ่าหมดเรียบร้อย กินยากิโซบะบวกแกงกะหรี่ค่อยๆหายไปค่อยๆหายไปหมดไป โอ้โห เกลี้ยงเลย และมาแข่งงานอื่นอีก วันนี้มาแข่งกินอาหารทะเลความหนัก สี่กิโล และวันนี้ก็มาแข่งกับอาหารประจำเมืองของญี่ปุ่นซัดเกลี้ยงมาลงใน YouTube จนมีคนเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ผิดปกติมาออกวิทยุออกทีวีกัน วันนี้มาแข่งกินราชินีแห่งการกินมาแข่งกัน วันนี้มีเกี๊ยวซ่า ยี่สิบสอง ชาม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ชิ้น หนัก สามจุดห้าสอง กิโลซัดไป กินเข้าไป กินเข้าไป สาม สอง หนึ่ง โอ้กลายเป็นว่าเธอกิน สิบเจ็ด ชามยักษ์โอ้ยกลายเป็น ห้าจุดหนึ่ง กิโลเลย ไม่เคยกินอย่างนี้มาก่อน สิบเจ็ด โล ชนะเลิศในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นราชินีแห่งการกินเลย เพื่อให้ดูว่าก่อนกินและหลังกินเป็นยังไงนะครับ ทีวีถ่ายทำจริงๆเลยนะฮะ นี่คือก่อนกิน นี่คือหลังกิน พองขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นครับ หายไปไหนเหรอ เราก็เลยมาดูว่ากระเพาะของเธอเป็นยังไง ใช้เครื่องสแกน ซี ที อ๋อ นั่นก็คือกระเพาะที่ก่อนกินและหลังกินจะขยายออกข้างๆ อย่างของเธอนี้เวลาก่อนกินครับ พอหลังกินจะเป็นอย่างนี้ครับ ปื๊ดบวมออกมานะครับ ดูเธอกินอีกทีนะครับทำไมไม่อ้วนเหรอ มีเคล็ดลับอะไรนี่ครับ โชไนไซกิง หมายถึงอะไรครับ จุลินทรีย์พิเศษชนิดหนึ่งในลำไส้ จุลินทรีย์พิเศษที่ทำให้ไม่อ้วนเนี่ยนะ มันคือจุลินทรีย์อะไร มาถามนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องลำไส้ของมนุษย์อยู่ที่มหาวิทยาลัย เค โอ นะครับ แล้วก็ท่านชื่อว่าฟุกุดะชินจิ ใช่เลยครับ เวลาเธอกินเยอะๆแบบนี้นะฮะ กินเยอะขนาดนี้หลายกิโลนะฮะ ธรรมดากินไม่กี่กรัมของพวกเรา แต่ทำให้มีอุจจาระเพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ ไม่สะสมในร่างกาย และถูกขับออกมา ทางลำไส้และทางอุจจาระและทำให้เกิดฮอร์โมนที่ทำให้เกิดการอ้วนยาก และนะครับสร้างฮอร์โมนไม่พอนะครับทำให้ลำไส้เป็นตัวกำแพงกั้นดูดไขมันยากขึ้นทำให้เธอนะครับอ้วนยากก็ทำให้เป็นหุ่นเหมือนดาราเป็นนางแบบเลยครับ โอ้โห หุ่นดีดูดีขาเรียวมาก
โอ้โห อิจฉามากเลยสำหรับคนที่กินเท่าไหร่ไม่อ้วน ที่ไหนได้มีจุลินทรีย์ผอมในร่างกาย และถ้าเราอยากเป็นอย่างนั้นบ้างอะในประเทศไทยมีจุลินทรีย์อ้วนจุลินทรีย์ผอมไหมผมไม่มั่นใจว่ามันจะมีของจริงของปลอมหรือเปล่า ผมไปจีบเจ้าของโรงงานให้เขามีการผลิตแล้วส่งที่ประเทศไทยดีกว่าไหมผมก็เลยไปทักมาแล้วครับ รออีกแป๊บหนึ่งจะมีขายในประเทศไทยได้จะดีมากๆเลยครับ ถึงตอนนั้นผมจะมาบอกในเฟซแต่บางทีเพื่อนๆอาจจะมองไม่ทัน วิธีที่ง่ายที่สุดอีกอันนึงคือ add เข้ามาในไลน์ของผมพอเวลา add ไลน์เพื่อนจะรู้ตัวว่ามีมาแล้วนะครับไลน์ของผมชื่ออะไรไลน์ผมชื่อ at fuji แล้วก็ fuji อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ saki อ่านว่า at Fuji FUJISAKI ครับ ถึงเวลาตอนนั้นเพื่อที่จะไม่ให้พลาดและจะได้ของจริง ผมจะทักเข้าไปในไลน์ติดตามนะครับ